สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งทั่วโลกทั่วประเทศ พี่น้อง สปอนเซอร์เข้ามาอีกแล้ว สามโตแล้วพี่น้อง มื้อนี้แม่นหยังพี่น้องเข้ามา กะทิอร่อยดี ป๊าดพี่น้อง อร่อยดีทั่วไทย อร่อยไกลทั่วโลกมาแล้วครับ บอสโจว่าเกิดขึ้นจริงเป็นจริงแล้วว่าซั่น เป็นไปได้อย่างไรว่าซั่น <laughs> วาจาอีหล่าน้อยศักดิ์สิทธิ์อีหลีพี่น้อง <laughs> สิพาบอสโจรวย แม่น สปอนเซอร์เข้าสามตัวแล้ว เมื่อวานนี่เพิ่นแม่นปลากระป๋อง ช่วงก่อนหน้านั้นก็แม่น M150 พี่น้องเอ้ย สปอนเซอร์สิร่วมเดินทางไปกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ปีนี้พี่น้อง เปิดฤดูกาลนี่อาลาดเลย <coughs> ติดอยู่ข้างรถพู้นแหล้วพี่น้องบัดนี้ ถ้าเบิ่งเอาโลดบัด โอ้ย เผลอๆ อีหล่ามาเป็นพรีเซนเตอร์เด้อบัดนี้ พรีเซนเตอร์กะทิอร่อยดีเด้อบัดนี้ โอ้ แม่นบ่โฆษณา คนก็ใช้ โอ้ย อยู่เฮือนนี่ก็ใช้คือกัน อร่อยดีนะฮะ ใช้หว่านใช้ทุกหลังคาพู้นล่ะเนาะ ดัง อันนี้เป็นแบรนด์ดังเลยล่ะเนี่ย กะทิอร่อยดีเนาะพี่น้อง บอสโจลาวก็ได้โพสต์ลงเพจพี่น้อง หนุ่มโจ สาวน้อยเฮฮา ลาวโพสต์ เกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้นจริง ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น ว่าซั่นลาวว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพง กะทิอร่อยดี ขอเสียงแฟนๆ หน่อยครับ ว่าซั่น ของมันต้องมี ติดไว้ทุกครัวเรือน อร่อยดีทั่วไทย อร่อยไกลทั่วโลก เป็นไงพี่น้อง บอสโจลาวได้โพสต์ไว้ โอ้ย พี่น้อง แน่นอนอีหลี น้องอิงนี่วาจาศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์อีหลีแม่น้องอิงพี่น้อง ขนาดช้างแหม มื้อนี้เบิ่งคลิปพ่อใหญ่อั่นคำผาน <laughs> ว่าอุ๋งอิ๋งมาวัดว่าซั่น บิดเอาว่าซั่น มอเตอร์ไซค์กับอันเมียเพิ่น <laughs> ไปเพิ่นถามหาอุ๋งอิ๋ง เพิ่นแม่นช้างพี่น้อง ช้างชื่ออุ๋งอิ๋ง <laughs> ไล่ซ้ายอยู่ช้างสามตัวคือสี่ตัวมื้อนี้ เพิ่นสิเอามาแห่นาคเนาะ ก็สิใส่ชื่ออุ๋งอิ๋งนี่เพราะหยังพี่น้อง พอดีพ่อใหญ่คำผานถามเจ้าของเพิ่น เพิ่นตั้งชื่อไว้ ก็มีชื่ออุ๋งอิ๋ง ชื่ออิหยังล่ะ สามชื่อ ให้ช้างเลือกกินอันต้นกล้วยบ่ ใบกล้วยเนาะ เพิ่นก็เอาใบกล้วยวางไว้ วางไว้แล้วก็เขียนชื่อ ไปกินชื่ออุ๋งอิ๋งไหมครับ ก็เลยได้ใส่ชื่อว่าอุ๋งอิ๋ง นี่เบิ่งเอาพี่น้อง อุ๋งอิ๋ง เป็นได ถ้าช้างก็ยังเลือกอุ๋งอิ๋ง บ่ว่าแต่คนเด้อพี่น้อง ช้างนี่ยังเลือกอุ๋งอิ๋ง <laughs> แปลกบ่ เป็นตาเงิดบ่ สามชื่อน่ะย่างริ้วริ้วริ้ว ใส่อุ๋งอิ๋งเลย โอ้ย นี่แหละศักดิ์สิทธิ์บ่พี่น้อง มหัศจรรย์บ่ มันเว้าบ่ได้แนวมื้อนี้ มันเป็นสิ่งลี้ลับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้อง เว้าแล้วก็ได้ ผู้ลางคนเขาก็บ่เชื่อดอก ก็ซ่างเพิ่น <laughs> บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะ นี่แหละแปลกนะฮะ จั่งบอสโจมื้อนี้ลาวก็ดีใจหลาย เห็นบ่ นี่ล่ะ อีหล่าสิพาพ่อดัง พาวงดัง เป็นจั่งใด สิพาพ่อโจจับเงินพันล้าน ผมว่าบ่เกินปีสองปีดอก ได้คักเงินพันล้าน บอสโจเนาะ ผู้ใดมาหาอุ๋งอิ๋งบัดนี้ ขี่รถไวๆ มาสองคนนี่ โอ้ย พี่น้อง เอกอภิวัฒน์กับอาละ เพิ่นไปอยู่ซานเหล้าบันเทิงศิลป์ ก็เลยมาแวะอีหล่า ฝนก็ตก พอฝนมานี่ พุ้นน่ะ เอามาเบิ่งคลิปลาวจักหน่อยครับ เชิญครับ
บรรยากาศท้องทุ่งนา ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนที่ใดเอ่ยนะครับ นี่ เรากำลังเดินทางไปที่บ้านศิลปินดังนางเอกสาวหมอลำเพลินเงินล้าน สาวน้อยแห่งจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้อง ตอนนี้เบิ่งในบรรยากาศทุ่งนาเขียวๆ อุ้ย เปิดกระจกมาได้ เปิดกระจกคือเปียกฝนเลยนี่ เพราะว่าฝนตก เราเดินทางมากับอาระนะครับ ว้าย อาระบ่สนใจอีหล่านะครับพี่น้อง ตอนนี้เราเดินทางมาที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
เข้าไปได้ไหม เข้าจอดได้ไหม
เข้าได้บ่ล่ะ รถคือ
มานี่ มานี่
จริงๆ สิ อุ้ย อย่าไห้ อย่าไห้ เดี๋ยวขอไปคุยกัน เดี๋ยวขอไปหา อย่าเฝ้าไห้ พี่บ้าเอ้ย พี่น้อง โอ้ย ข้อยสิไห้นำ จั่งใดจั่งไห้ใส่เฮาบัดนี้ โอ้ย
เป็นจั่งใดพี่น้อง ซื้อฟาง ซื้อของฝากของต้อนมาให้อีหล่านำแหน่ จักแม่นหยังมื้อนี้ อยู่ในถุงอะ ทั้งฝนก็ตกพี่น้อง ก็ถามไถ่กันตั๊วอ้ายกับน้อง อันเอกอภิวัฒน์ แล้วก็อาละเนาะ อาละก็ถามไถ่กัน อีหล่าก็ถามอาละ เป็นจั่งใด อยู่จั่งใดเนาะ ด้วยความคิดฮอดคิดถึงเนาะครับ กอดอีหล่า อีหล่าก็กอดอาละ โอ้ยเนาะ คิดฮอดเด้ คนเฮาเคยอยู่นำกัน เคยฮักกันเนาะ เห็นหน้ากันซุมื้อเนาะ ไปลำบางหันแม่นบ่ บัดนี้ก็ได้พลัดพรากจากกันไป อีหล่าก็จักเป็นดวงหยังดอกว่าถ้าลึงกับผู้ใดแล้วได้หนีจากกันโลด จักเป็นหยังเนาะ เป็นอิหยังฮะ ก็แปลกคือกันมันน่ะไป เรื่องนี้ นะฮะ เอา เพิ่นก็นั่งคุยกันตัวบัดนี้ กินข้าวกินน้ำพุ้นละ เพิ่นจั่งสิกลับเนาะ อาละก็ได้ เราไปอยู่ซั่นเราบันเทิงศิลป์กับเอกอภิวัฒน์เนาะ ก็มาเบิ่งคลิปอีกจักหน่อยนะครับ ว่าเพิ่นสิถามกันจั่งใดเนาะ มีความรู้สึกจั่งใด เอาเชิญครับ
เดี๋ยวจะเข้าไป เดี๋ยวจะเข้าไปเนี่ย รอเธอมารับอยู่
ไปจริงๆ เหรอ
จริงๆ สิ
ไปหลังบ้าน อุ๋งอิ๋งไปถ่ายเลย
อุ้ย อย่าไห้ อย่าไห้ เดี๋ยวขอไปคุยกัน เดี๋ยวขอไปหา
ไปข้าง
อย่าเฝ้าไห้ พี่บ้าเอ้ย
อย่าไห้ อย่าไห้
สวัสดีครับ ตอนนี้ในช่องของเอกอภิวัฒน์ Official นะครับ พี่น้องเมืองเนี่ย บรรยากาศท้องทุ่งนา
โอ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ย เรานึกว่าจะสิบ่มาแล้ว
มาสิ ให้มาได้ไง ไป ไป เอาไปพ้น เก่าไปใหม่มา เฮากะเฮ็ดหน้าที่ของเฮา
เนาะ นี่แต่รัตนาพรแหละจะลืมเล่าหรือเปล่า
รัตนาพรบ่ลืมดอกเนาะพ่อเนาะ
เออ
เห็นมันเนียน เห็นมันเนียน
มันอยู่ใกล้กับสิได้ไปหาคือกัน
ใส่เฮ็ดจั่งใดล่ะ หาว่าแนวบ่เป็น
อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราเจอกัน
นี่หอดกระต่าย
ฮะ ไม่กลับ ยังไม่กลับ เล่นอยู่นี่ก่อน หมอนอิง หมอนอิงว่า มาจับโทรศัพท์ตัว
บ่ พี่ก็นึกว่าสิไปงานมินิไง เพราะว่าบ่ฮู้สิไปงานมื้อใด
อิหยังล่ะแม่
ไปประมาณ 19 จ้ะ
นั่นล่ะครับ เพิ่นก็ถามสารทุกข์สุขดิบเนาะ อาละบ่ได้มางานวันเกิดอีหล่าว่าหั่น เพราะว่าติดงานนะฮะ ติดงานทางวงนะครับ ถึงกับน้ำตาซึมพุ้นละน้องอุ๋งอิ๋ง ความฮักความคิดถึงธรรมดา คนเฮาเคยอยู่นำกันเนาะ อาละก็ยังได้โพสต์เด้พี่น้อง เพิ่นโพสต์ลงเฟซเพิ่น โพสต์ว่า คิดถึง ตากฝนมาหา อีกโดนเลยบาดนี้ จักยามใดจั่งสิได้พ้อกันอีก ว่าซั่น เพิ่นก็เลยโพสต์นี่ล่ะพี่น้อง เอาอิหยังมาต้อนอีหล่าเบิ่นี่พุ้น <laughs> เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เดินทางไปไสก็ค่อยไปค่อยมา ช่วงนี้หน้าฝนนะฮะ ฝนตก เบรกรถมันบ่ค่อยอยู่ มันปัด ท้ายนี้ก็กล่าวคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับ